ตกนักนะครับ ครับมาลุ้นกันนะ เมื่อวานก็ไม่ได้เข้ามาดูนะ อ๋อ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  มีนะครับมีนะครับปลาไหลครับ มีนะครับ หลุดลูกที่แปดกันโดนนะครับ อ๋อมีนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ อ๋อ ครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกะลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ ก็วันนี้กับผมก็จะพามากู้ไซเหมือนเดิมนะครับ กับสองวันเลยนะครับไม่ได้ข่าวมาดูนะครับนะครับก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นไปติดตามกันเลยนะครับกับไส้ลูกแรกนะครับจะมานไม่มานนะครับวันนี้ครับก็ลุ้นกันเลยนะครับ อ่าครับไปลุ้นกันเลยนะครับกับไส้ลูกแรกนะครับ แต่วันนี้ก็มามืดมาลาวเลยครับเลยครับ ขึ้นเมฆขึ้นคลึมมาลาวเลยนะครับก่อนเมฆมาคลึมมาลาวนะครับนาน่าจะตกลาวนะครับวันนี้ครับ กับเมื่อวานก็ตกนะครับตกหนักนะครับ ครับมาลุ้นกันนะ เมื่อวานก็ไม่ได้ข่าวมาดูนะ อ๋อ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  มีนะครับมีนะครับปลาไหลครับ มีนะครับ ปลาอะไรครับ อ๋ออ๋อ ปลานิ่นนะครับ นี่ครับ ว้าว ปลานิ่นนะครับ ดินจะเสียงดังเลยนะครับ ลุ้นกันต่อลูกที่สองนะครับ ครับลูกที่สองครับ แหวนะครับไม่มีครับลูกที่สองครับ มีแต่หอยนะครับนี่ครับ หอยเชอรี่ครับ ครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับ กันต่อลูกที่สามเลยนะครับ นี่ครับลูกที่สามนะ ไม่มีนะครับ เฮลครับ นี่ครับไปลุ้นกันต่อนะครับยังมีนะ สีนะครับ นี่ครับลูกสีนะ มีตัวไม้นะครับ เดินลงมานี่ครับ มีไม้นะ ไม่มีนะครับเฮลครับ เฮลครับ อ่าครับไปลุ้นกันต่อนะ อ่าครับก็มาลุ้นกันต่อลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้านะครับ มีตัวไม้นะครับ เฮลนะครับไม่มีครับ ที่ห้าครับ เฮลนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นลูกที่หกที่เจ็ดที่แปด ที่เก้ากันต่อครับ อ่าลุ้นกันต่อลูกที่หกนะ ลูกที่หกครับ มีตัวไม้นะครับ ไม่มีนะครับเฮลนะ เฮลเพลนะครับวันนี้ นะครับกลับไปลุ้นกันต่ออีกสามลูกครับ มีอีกสามลูกครับกลับมาลุ้นกันต่อลูกที่เจ็ดนะครับ มีไม้นะครับลูกที่เจ็ดครับ ควันนะครับน้ำ นี่นะครับมีแต่หอยครับ หอยเป้นะครับ หลุดหลุดติดแปดกันโดนครับ อ่ามีนะครับ ปลานิ่นครับ อ่าครับกลับมาลุ้นกันต่อลูกสุดท้ายนะครับลูกที่เก้าครับ มีตัวไม้นะ ลูกสุดท้ายนะครับ มีนะครับ ปลาไหลครับ ปลาไหลนะครับ อย่าตายเลยนะครับ เสียดายครับ โพ่งเลยครับ อย่าเลยครับเสียดายนะครับปลาไหลครับ อ่าครับครับการสำหรับกู้ไซวันนี้ก็ได้ตัวนะครับนี่ครับ ปลานิ่นสองตัวนะ อ่าครับก็ลากันก่อนนะครับก็เดี๋ยวก็ค่อยมากู้กันไว้นะครับอีกประมาณสักสองถึงสามวันนะครับ อ่าครับสวัสดีก็ลากันก่อนครับครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมครับครับ สวัสดีครับ